สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ Special เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มานูเอล อูการ์เต้ กองกลางตัวรับทีมชาติอุรุกวัยวัย 23 ปี ที่กำลังเป็นที่จับตามองของวงการฟุตบอล และเป็นเป้าหมายของหลายทีมใหญ่ในยุโรป ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน เข้าบอลหนักหน่วง และมีความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับคาเซมิโร่กองกลางตัวรับทีมชาติบราซิล และเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวว่า manchester ยูไนเต็ดต้องการตัวมาแทนที่ของคาเซมิโร่ที่อยู่ในช่วงโรยลา และมีโอกาสในการย้ายทีม วันนี้เราจะพามารู้จักกับเจ้าตัวกันนะครับ มานูเอล อูการ์เต้ เกิดวันที่ 11 เมษายน ปี 2001 อายุ 23 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ เจ้าตัวเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสร CA Phoenix ในบ้านเกิด ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมฟามาริเกาในโปรตุเกส และสร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วกับ Sporting Lisbon จนกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในยุโรป จนหลายทีมยักษ์ใหญ่ต้องการตัว กระทั่งในปี 2023 นะครับ อูการ์เต้ย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวสูงถึง 60 ล้านยูโร และกลายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีม จนซัมเมอร์ 2024 นี้นะครับ ก็ตกเป็นเป้าหมายใหญ่อีกครั้ง และหนักสุดคงหนีไม่พ้น manchester ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองกลางตัวรับไปแทนที่คาเซมิโร่ ซึ่งเป้าหมายจึงพุ่งไปที่อูการ์เต้ที่มีสไตล์คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก มานูเอล อูการ์เต้นะครับเป็นกองกลางตัวรับที่มีความสามารถรอบด้าน เขาโดดเด่นในการเข้าสกัดบอลตัดเกมที่แม่นยำ อีกทั้งยังอ่านจังหวะการเล่นของคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้นะครับเขายังมีความสามารถแข็งแกร่งทางร่างกาย และสามารถครองบอลได้ดีทำให้เขาเป็นตัวเชื่อมเกมระหว่างแนวรับและแนวรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนถูกยกย่องว่ามีสไตล์คล้ายคาเซมิโร่ผลงานระดับสโมสรนะครับกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนลงเล่นไป 85 นัดทำได้ 1 ประตู กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับลงเล่นไป 40 นัดทำได้ 2 ประตู ส่วนในระดับทีมชาตินะครับติดทีมชาติอุรุกวัยชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2021 ลงเล่นให้ทีมชาติอุรุกวัยไปแล้วนะครับ 15 นัด ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับด้วยวัยเพียง 23 ปีนะครับ ยังมีเวลาพัฒนาฝีเท้าได้อีกมาก และมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกอนาคต หากเจ้าตัวยังรักษาฟอร์มการเล่นที่ดี และพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเส้นทางลูกหนังอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งแฟนปีศาจแดงนะครับคงต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับแผนของแมนยูที่จะคว้าตัวมานูเอล อูการ์เต้มาเสริมแดนกลาง โดยแม้ว่าจะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ได้เรียบร้อยแล้ว แต่การเจรจากับต้นสังกัดเปแอสเชยังหาข้อยุติไม่ได้ รายงานข่าวจากกูรูลูกหนังของยุโรปอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนได้เปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า หลังจากเรื่องสัญญาส่วนตัวกับนักเตะผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปแมนยูต้องตกลงเรื่องค่าตัวกับเปแอสเชให้ได้ โดยสื่อในฝรั่งเศสอ้างว่าทีมปารีสนะครับตั้งราคาไว้ที่ 70 ล้านยูโร ซึ่งทำให้ปีศาจแดงต้องถอยมาตั้งหลักก่อน เพราะก่อนหน้านี้นะครับแมนยูไนเต็ดทุ่มคว้าตัวโยชัวเซิร์กเซ่มาแล้ว ด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์และเลนี่โยโรอีก 59 ล้านปอนด์ทำให้ตอนนี้คงต้องหาทางปล่อยผู้เล่นออกจากทีมก่อน ถึงจะมีงบประมาณพอที่จะปิดดีลอูการ์เต้ได้ ซึ่ง 2 ผู้เล่นแดนกลางที่แมนยูไนเต็ดเตรียมจะขายก็คือคาเซมิโร่กับสกอตต์แม็กโทมิเนโดยในรายของกองกลางชาวบราซิลนั้น มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียเช่นกัน ขณะที่ปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่ง ก็คือทางฝั่งเปแอสเชนะครับที่กำลังลุ้นคว้าชูเอาเนเวสกองกลางดาวโรดทีมชาติโปรตุเกสอยู่ ซึ่งถ้าปิดดีลนี้ได้เรียบร้อยเปแอสเชก็คงยอมปล่อยอูการ์เต้ให้แมนยูได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ Special ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ